ก็ ทักทายกันนะครับเนาะ กับ วันพฤหัสนี้ อากาศเย็นสบายๆนะครับ เหมือนไม่หนาวเลย หมดแล้วมั้งครับเนาะ หนาวกรุงเทพ รถลาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ย ถนนโล่งๆเลย หรือเขายังไม่กลับบ้านมาจากบ้านก็ไม่แน่ใจนะมาแล้วมั้งครับ อย่างว่านะครับวันพฤหัสไม่ใช่วันศุกร์ รถก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ อากาศเย็นสบายสบายนะครับ ก็ ให้มี ความสุขนะครับเนาะ กับ วันทำงาน จากที่ได้พักผ่อนกันหลายวัน นะครับ ก็ เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับ มีแต่ขาเข้านะครับนะไปบางกะปิ ที่ว่ารถ ก็ไม่ถึงกับติดนะครับนะ แต่ ขาไปมินบุรีก็ โล่งสบายสบาย นะครับให้มีความสุขนะครับทุกท่านพูดคุยทักทายกันนะครับกับปี67นี้ ปังๆทุกท่านครับ